พี่มาแล้วจ้าเปลวขยี เดี๋ยวทำไมมืออย่างนี้นะ เปลว เจอแล้วเรือนหอเปลวขยี รอพี่อยู่ไหมจ้าเปลวขยีจ๋า ปิดประตูก่อน
ดูไม่ได้เลยนี่ เวรแท้ๆตามมาติดติด ไม่ทัน เจาะรู
เปลว ปิดไฟมืดหมดเลย พี่มองไม่เห็นเลยเนี่ยเปลวขยี อยู่ไหนอ่ะ หืม
โอ้โห เฮ้ยระวังอย่าพุ่มพวง แต่งตัวเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์
เปลว บันไดเยอะจัง เนี่ย เดี๋ยวนั่งก่อนโอ้ยมึนมึน อืม อืม
ว้าว
ตายแล้ว ฝันจริงเลยเมื่อกี้นี่หลับไปวูบเดียวเลยนะฝัน ฝันว่าตัวชะโงกหน้าต่าง เวลาจะมีผัวเป็นตัวเป็นตน แล้วเห็นเลขเด็ดด้วยเมื่อกี้เนี้ย โอ้โห เต็มเต็มเลยนี่พวกแกเล่นเลยนะศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
หายตัว
ศูนย์หนึ่งโอ้ โหยว่ะแม่ เอาไปเล่นเลยนะ อีอา
สี่ห้า ดีนะ
โอ้โห อีอา
เดี๋ยวถ้าถูกแล้วมึงเอาทองมาแปะด้วยนะ
อย่าลืมถอดกางเกงใน จังไร เด็กจังไร
พูดไม่อยู่แล้วที่ไหนจะแปะทองกูซะแล้ว
หัวหน้าขอโทษเอารางวัลไป ถือว่าซื้อ
เอ้า มาได้ไงเนี่ย
มึงใครเนี่ยมึงตัวจำเอาไปนอนข้างบน
มันไม่ใช่โมโต
ใครเนี่ย
หนูในภูมิจันทร์ดันพวง คู่แข่งกับผู้พวงดวงจันทร์เขาเนี่ย
อะไรของมันวะ
ภูมิจันทร์ดันพวง
พุ่มจันทร์ดันพวง
มาสิเดี๋ยวจะดันให้
ข้างบนไปเฝ้าหญิง
เบลพี่มาแล้วจ้ะ
เข้ามาได้ไง
แต่
เมา
เอา
หลับซะแล้วเบลคนนี้ พี่มาวันนี้ พี่ตั้งใจมา หมดอะไรกับพี่ตา
หัวหน้าหรือตาบอดยังไม่ต้องเล่นลิเกแล้วกูขายลอตเตอรี่แล้วกูอะ
อ๋อตาบอดแล้ว
แม่
เฮ้ย
สงสัยตาฝาด พี่มาหาแล้วเดี๋ยวพี่ พี่มาวันนี้เนี่ยพี่เอ่อจะมา บอกรักกับเบลคี เพราะว่าพี่ลงทุนกินเหล้าเลยนะเพื่อพี่ใจกล้ามาหาเปลวขยีวันนี้ อย่างแรกเลยพี่ขอ พี่ขอ ขอจับหน่อยได้ไหมจ๊ะเปลวขยี
จับแล้ว เฮ้ยเขาจะจับแล้วว่ะ
โอ้
นะ
มึงอยู่แฟลตแน่ๆอีก
หน้าต่างหน้าต่าง
สอดดูสอดเห็น
พี่จับเลยนะจ๊ะเปลวขยี
เอาหญิงตื่นดิ
นี่จะจับแล้ว
ดูนี่นะดูนี่นะดูนี่นะ โอ้โหโอ้โหจับนิ้ว
โอ้
โอ้โห
ทำยังกับจะล้มหนักเลยนะ
นี่ขอจับหน่อย
เอาแล้วโอ้โหมือโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ไม่จับนะไม่ ไม่ต้องเขินนะพี่ อืม พี่จับ
อืม
อืม พี่จับแล้วนะจ๊ะ เบลขยี
เออ
นี่มาให้จับแล้วเบลขยี
นี่ ไม่รู้ ที่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่จับจับมือ
อืม ไม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เบลขยี ลุกขึ้นมาถ้างั้นพี่ขอกอด
ไม่ตื่น
ขอกอดเปลวขยีหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องได้แต่งงานกันอยู่แล้วแค่กอดเท่านั้นเองไม่เป็นอะไรหรอก มีแค่พี่กับเปลวขยีแค่สองคนเท่านั้นในห้องนี้ พี่กอดเลยนะ หนึ่ง
เฮ้ยหัวลุก
สอง
โอเค
สามพี่กอดเลยนะจ๊ะเปลวขยีจ๋า พี่กอด
โอ้โห
เอา เปลวขยีจะนอนทำไมเราไม่ต้องเขินพี่หรอกเปลวขยี พี่จะได้กอดไหมเนี่ย ฮะ จะได้กอดไหมเนี่ย
ไม่กอดก็ลูบหัวลูบหางไปเลย
อืม
ได้เหรอ
อืมทำเป็นไหมล่ะ
เป็น
ไม่ทำทำเป็นไหม
ทำไม่เป็นเขาทำไม่เป็น
ไม่เป็น
ไปเดี๋ยวรวมโดยช่วยกันเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย มึงไปยุ่งอะไรกับเขาเรา
นี่
เดี๋ยวเป็นรูปปั้นเดี๋ยวไม่เป็น
ตาฝาดใช่ไหม
กลัวเขาจับได้ดิ
เมาเยอะเลย ไม่เป็นไรเบลยีไม่ให้พี่กอดใช่ไหม แค่พี่ไม่กอดก็ได้ พี่ขอแค่ หอมแก้มเบลยี สักคืนเดือนให้ชื่นใจมัน และในคืนนี้นะพี่ตั้งใจมาหาเบลยีแล้ว ขอพี่หอมหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
ผู้หญิง
ลุกขึ้นมานะ นะ ตั้งตัวดีๆนะเบลขยีทรงตัวไว้ อย่าเอ็นนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล็งไว้แล้วพี่จะหอมเลย
โอ้โหเล็ง
ทรงตัวไว้ดีๆนะ หนึ่ง
อืม
อย่าเอียงเลยเบลขยี
เอ้ยเออ
อืม
เฮ้ย
สอง
มา
เฮ้ย
อะไรอะอะไร
สาม
เฮ้ยมึงดูดิทำไมกูยิ่งดูแล้วยิ่งเอียงวะ กูเอียงตามเลยเนี่ย
มึงเอียงกับเขาอ่ะ
มา หนึ่งสองสามให้พี่หอมหน่อยเบ
นี่
โอ้โห
ล ฮะ
เปลวขยี้เหลือแต่คอ เฮ้เดี๋ยวนะ
ทำไม
เบล
โอเค
ขอหักไปแล้ว
โอ้ยตุ๊กตาล้มลุกแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
เบลลุกขึ้นมาแล้ว
หอมไม่ได้
อย่าแกล้งพี่สิ
หอมไม่ได้มาหอมโมะดิ
เฮ้ยอะไร
โมโตะจังนี่ไง
ไหนบอกชื่อพุ่มพันธ์จันทองไง
เปลี่ยนแล้ว
แล้วเบลอย่าแกล้งพี่สิ พี่รู้นะว่าเปลวขยีไม่ได้หลับ แต่ว่าเปลวขยีแกล้งพี่ใช่ไหม <laughs> ไม่เอานะเปลวขยี เธอคิดเหรอว่าจะทำแบบนี้นะเธอจะรอดไปได้ เปลวขยี ลุกขึ้นมาคุยดีๆกับพี่ก่อน
องหญิง องหญิง
เร็ว จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ ถ้าหากว่าเปลวขยีคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะรอดไปได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันชัยสุริยะจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธออย่างนี้แหละ
เฮ้ย
เปลวขยี
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
นี่มันอะไรกัน
โอ้ย อีกนิดเดียวเนี่ยโอ้โหมิดดังเลยเนี่ย
เธอทำแบบนี้ทำไม เธอจะฆ่าฉันเหรอ นี่เธอคิดจะฆ่าฉันเหรอเปลวขยี
ฉันถามเธอซะมากกว่า ว่าเธอจับฉันมาไว้ที่นี่ทำไม เธอจับฉันมาไว้ที่นี่ทำไม
เธอถามฉันว่าฉันจับเธอมาไว้ที่นี่ทำไม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเนี่ยเธอยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าฉันชัยสุริยะรักเธอไงเปลวขยี
นี่ปล่อยนะ
ฉันรักเธอ แล้วเธอล่ะ เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า
รักหญิงนะ
เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า
ฉันบอกให้ปล่อย
เธอบอกฉันมาสิว่าเธอรักฉันบ้างหรือเปล่า
นี่
เปลวขยีเธอรักฉันบ้างหรือเปล่า
ฉันไม่เคยรักคนอย่างเธอ ฉันเกลียดเธอ เธอได้ยินไหม ว่าฉันเกลียดเธอ
เกลียดมากใช่ไหม คำว่าเกลียดสองคำก็เกลียด ทำดีแล้วไม่ชอบ อยากลองดีใช่ไหม ได้
ชัยสุริยะ
ไทยคำว่ารักมันพูดยาก อยากลองดี
นี่
เดี๋ยวจัดให้
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้เมตตา
พระเจ้าค่ะ
ชั่ว
จับตัวไอ้เปลวขยีมันไปขังไว้ที่หอคอย
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำ
ชัยสุริยะ
ให้มันอยู่อย่างทุกข์ทรมาน จนกว่าเปลวขยีจะใจอ่อน ยอมบอกรักคุณชายสุริยะ
ไอ้คนชั่ว
จับไป
ไอ้คนเลว ปล่อยฉันนะ
เอาแล้วครับ
โอ้ยหายไปคนละหมูละหมาเลย
และแล้วเจ้าเมตตา